สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher โบในวิชาการงานอาชีพค่ะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านนั่นเอง วันนี้ Teacher ก็จะมาเฉลยการบ้านของครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ เรามาดูนะคะการบ้านนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ จงตอบคำถามนะคะ ในเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้าน ข้อ 1 ค่ะ สิ่งใดใช้กวาดพื้นแห้งและเรียบนะคะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือไม้กวาดดอกหญ้านั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องตอบไม้กวาดดอกหญ้านะคะ เนื่องจากไม้กวาดนั้นมีหลายชนิดนะคะ ข้อ 2 ค่ะ สิ่งใดใช้ถูทำความสะอาดพื้น นั่นก็คือไม้ถูบ้านนั่นเองค่ะ หรือว่าไม้ถูพื้นนะคะ ข้อ 3 ค่ะ สิ่งใดใช้ปัดฝุ่นละอองนะคะ สิ่งที่เราใช้ปัดฝุ่นละอองนั่นก็คือไม้ปัดขนไก่นั่นเองค่ะ Teacher ตรวจการบ้านของเด็กๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ทำถูกต้องนะคะ ก็ขอปรบมือให้ด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ Teacher ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการกวาดบ้านกันค่ะ ว่ามีกี่ขั้นตอนมีอะไรบ้าง และการกวาดบ้านนั้นมีประโยชน์อย่างไรค่ะ วันนี้ Teacher ก็มีคลิปนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการกวาดบ้านกันค่ะ การกวาดบ้านนะคะ เป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาดปราศจากฝุ่นละอองและเศษผง ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนูมดและแมลงต่างๆ พื้นบ้านของแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกันนะคะ เช่น บางบ้านเป็นพื้นไม้ บางบ้านเป็นพื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านแต่ละประเภทเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ เราจึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม เพื่อให้ใช้งานได้นานและไม่ชำรุดเสียหายนั่นเองค่ะ เราก็จะมาดูลักษณะของพื้นกันนะคะ ภาพแรกนะคะที่เด็กเห็นในวงกลมนั่นก็คือ ภาพพื้นไม้นั่นเองค่ะ รูปที่2นะคะคือรูปพื้นกระเบื้องนะคะ รูปที่ 3 พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ และรูปสุดท้ายเป็นรูปปูนซีเมนต์ขัดหยาบนั่นเองค่ะ เมื่อเราสามารถแบ่งลักษณะของพื้นออกมาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการกวาดบ้านนั่นเองนะคะ อันดับแรกค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ การดูแลรักษาและจัดเก็บนั่นก็คือหลังจากใช้งานแล้วนะคะ ให้เด็กเคาะฝุ่นหรือเศษผงออกให้หมดนะคะ จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่ตะปูแขวนหรือเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมนะคะ โดยให้ด้ามไม้กวาดเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นนะคะค่ะ เราจะมาดูนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ วิธีใช้นะคะ ใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนะคะ การดูแลรักษาและจัดเก็บนะคะ หลังจากใช้งานแล้วนะคะ ให้เด็กๆเคาะเศษผงออกให้หมดนะคะ จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่แขวนหรือเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมนะคะ โดยให้ด้ามไม้กวาดนั้นตั้งอยู่บนพื้น เช่นเดียวกับไม้กวาดดอกหญ้านะคะ และอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ ที่ตักผงนั่นเองค่ะ วิธีใช้นะคะใช้ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงที่กวาดรวมกันนะคะ เพื่อนำไปทิ้งถังขยะค่ะ การดูแลรักษาและจัดเก็บหลังจากใช้งานแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดคว่ำไว้ให้แห้งนะคะ จากนั้นนำมาแขวนหรือตั้งไว้ที่มุมห้องค่ะ เมื่อเรานำที่ตักตักขยะแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำไปใส่ในถังขยะนั่นเองค่ะ วิธีใช้นะคะใช้รองรับขยะประเภทต่างๆ ภายในบ้าน การดูแลรักษาและจัดเก็บนะคะ เมื่อขยะเต็มถังนะคะ ให้นำขยะไปทิ้งในที่ที่ชุมชนจัดไว้ให้นะคะ จากนั้นล้างถังขยะให้สะอาดค่ะ คว่ำให้แห้ง แล้วค่อยนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเราเรียนรู้ในเรื่องอุปกรณ์กันครบแล้ว เราก็ไปดูวิธีการกวาดบ้านกันเลยค่ะ วิธีการกวาดบ้านนะคะ 1. การกวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้านนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เด็กใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดฝุ่นผงโดยเริ่มจากมุมห้อง มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าใต้โต๊ะก่อนนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ กวาดฝุ่นผงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ และรวมให้เป็นกองเดียว ถ้าเป็นพื้นไม้นะคะ ให้กวาดตามแนวยาวของไม้นะคะ โดยกวาดไปในทิศทางเดียวกัน ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ กวาดกองฝุ่นผงนะคะ ใส่ในที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งลงในถังขยะค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการกวาดบ้านนะคะสำหรับพื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้านนะคะ เราก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ และกวาดตามขั้นตอน 3 ขั้นตอนนี้นะคะ ต่อมาค่ะวิธีการกวาดบ้านนะคะ เป็นการกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบภายนอกบ้านค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ กวาดฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวไปในทิศทางเดียวกัน โดยกวาดรวมฝุ่นผงให้เป็นกองเดียวนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดฝุ่นผงและใบไม้นะคะ กองรวมกันใส่ในที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆนะคะ แพ้ฝุ่นละอองนะคะ ขณะกวาดบ้านก็ควรสวมแมสนะคะ ผ้าปิดจมูก และทำความสะอาดเบาๆไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองนั้น เข้ามาในจมูกของเรานะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีคลิปการกวาดบ้านที่ถูกวิธีมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราไปดูกันเลย
ขั้นตอนที่ 1 จับไม้กวาด กวาดเศษฝุ่นตามซอกต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 กวาดขยะกองรวมกัน ขั้นตอนที่ 3 ใช้ที่ตักผงกวยขยะไปทิ้ง ขั้นตอนที่ 4 ทิ้งขยะลงในถังขยะ ขั้นตอนที่ 5 เคาะฝุ่นออกจากไม้กวาด ขั้นตอนที่ 6 เก็บไม้กวาดเข้าที่ให้เรียบร้อย
มาดูประโยชน์ของการกวาดบ้านกันนะคะ การกวาดบ้านเป็นประจำมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 พื้นบ้านสะอาด ข้อ 2 ผู้อยู่อาศัยเดินสบาย สุขภาพดีไม่เป็นโรคภูมิแพ้ ข้อ 3 บ้านไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มด และแมลงต่างๆค่ะ ข้อ 4 สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีกัน และการบ้านในวันนี้นะคะ teacher ก็จะให้เด็กๆนะคะ ลงมือปฏิบัตินะคะ กวาดบ้านนะคะ โดยให้ผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำนะคะ และให้ความช่วยเหลือจากนั้นถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูค่ะ และให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนในหนังสือหน้า 11 ถึง 14 นะคะ ในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านและวิธีการกวาดบ้านนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ